ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คุณผู้ชมครับสุดยอดฟุตบอลของประเทศไทยทุกครั้งที่2ทีมนี้เจอกันมันร้อนเหมือนดังกับไฟในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคุณผู้ชมครับ2ทีมซึ่งถือว่าเป็น2ทีมที่ดังที่สุดของประเทศไทยบุรีรัมย์แชมป์เก่ากับทางด้านของเมืองทองแต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่า4 ปีแล้วนะครับที่ทั้งคู่เจอกันมาเมืองทองยังไม่เคยชนะบุรีรัมย์แม้แต่เกมเดียวและคุณเนวินชิดชอบประธานบุรีรัมย์พูดเสมอว่าแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้เมืองทองยิ่งพูดอย่างนี้เมืองทองก็อยากจะชนะเหลือเกินแล้วก็ล่าสุดสงครามศึกฟุตบอลไทยซึ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นไปนั้นจะ จบอย่างไร จะมันแค่ไหนจะดราม่าเพียงใด จัดไป กลับมาดูบิ๊กแมตช์ครับมาดูอาร์มี่ยูไนเต็ดในชุดม่วงบุกไปเยือน TOT ถ้าชนะนี่อาร์มี่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงวิสุดท้ายของครึ่งแรกมงคลทศไกรสับไกลโอ้โหคานสถานนะและบอลลอยนิพนธ์คำทองสูงแค่166 เซนครับเตี้ยกว่าโก16 เซน1-0อาร์มี่ยูไนเต็ดขึ้นนำนะครับและก่อนจบเกม1 นาทีนิพนธ์สาดให้กับทางด้านเมลวินเดลูกองหน้าฮอลแลนด์2-0อาร์มี่ยูไนเต็ดโอ้โห แต่ในช่วงทดเวลาเจ็บกับ TOT ก็ยังคงสู้ลุยเข้าไปญี่ปุ่นซัดคานเกาหลีซ้ำไล่มา1-2แต่จบแค่นั้นครับอาร์มี่บุกชนะ 2-1 อาร์มี่ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่ชนะ2เกมรวดนำเป็นจ่าฝูง บิ๊กแมตช์ครับเมืองทองเปิดถิ่นเจอบุรีรัมย์บุรีรัมย์นี่เดินทาง6 ชั่วโมงนะเพื่อมาชมเกมนี้ส่วนเมืองทองในชุดแดงครับต้องการจะทำลายอาถรรพ์เพราะไม่เคยชนะบุรีรัมย์แม้แต่นัดเดียวและเริ่มแค่นาทีแรกครับก็มาได้ลูกที่จุดโทษอุ้มธีราทรไปฟาวล์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ มาริโอยูรอฟสกี้ ตัวรุกจากมาซิโดเนียครับ 1-0 ครับสะใจถอดเสื้อเจอเหลืองไม่แคร์ครับ ก่อนจบครึ่งแรก6 นาทีบุรีรัมย์มาแล้วประกิตยัดเข้าไปให้กับโกซุนกิยิงชนเสาครับ โอ้โหแล้วเมืองทองมีโอกาสจะนำเป็น2ธีรศิลป์แดงดาโอเหนือชั้นครับธีรศิลป์ยิงตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับและนาทีที่64อุ้มธีรทรเปิดให้กับทางด้านดิเอโก้หลุยส์ซานโต้1-1คุณผู้ชมครับจบเกม เมืองทองยังไม่เคยชนะบุรีรัมย์ต่อไปนะครับนี่ฮะแฟนบุรีรัมย์ก็เดี๋ยวทำป้ายเลยว่าชนะ9เสมอ8ไม่เคยแพ้ นี่แหละครับดูเกมนี้เสร็จคำถามที่แฟนบอลไทยทุกคนสงสัยก็คือนี่แหละครับอุ้มธีราทรบุญมาทันคนที่เปิดใส่พานให้บุรีรัมย์ตีเสมอแบ็กซ้ายที่เก่งนักเตะไทยที่ว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้แต่แล้วทำไมเขาไม่ติดทีมชาติเร็วๆนี้คุณถามมาแชมป์จัดไปกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชใหญ่ทีมชาติไทยคุณรู้ไหมคำถามต่อไปผมจะเป็นอะไร
เรื่องอุ้ม
ธีราทรบุญมาทัน
ควรติดทีมชาติไหม
เร็วๆนี้ในช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไป